ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เราต้องรีบไปแล้วลุงกับป้าเข้ามาที่บ้านนะ
ผู้ชายคือเพศที่ไม่ชอบให้ตัวเองขายหน้า
ไฟ นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ลูกยังเป็นไข้อยู่เลยนะ แล้วลุงกับป้าของคุณสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่น้ำตาล หนูยังจำเพลงที่หนูร้อง แล้วได้รางวัลที่โรงเรียนได้ไหม เดี๋ยวหนูต้องไปแสดงให้ลุงกับป้าเขาดูนะ
พ่อหนูเจ็บคอ
เจ็บคออะไรกัน ก็ยังพูดได้นี่ พูดได้ก็ต้องร้องเพลงได้ เชื่อฟังพ่อนะ รวมญาติปีนี้อย่าทำให้พ่อขายหน้าไป นั่งอยู่ทำไมอะลุงกับป้าเขารออยู่ที่บ้านเนี่ย ไป ไปเร็วไปเร็วมาเร็ว เร็วหน่อยดิ
พี่ตั๊กพี่ไฟ นี่จะพาน้องน้ำตาลไปไหนอะคะ น้องเพิ่งเข้าโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอทำไมออกเร็วจังอะคะ
ก็ลุงกับป้าเขามาเยี่ยมอ่ะ พวกเราเลยต้องรีบกลับไปที่บ้าน
ผมบอกให้ป้าไปกินข้าวที่บ้านผมแล้วเนี่ย แต่ยังไงเขาก็จะไปบ้านพี่ให้ได้เลย
เฮ้ย นี่ไง ป้าเขาโทรตามแล้ว สวัสดีครับป้า
ฉันกับลุงแกเนี่ยมาถึงนานแล้ว ทำไมยังไม่กลับมาอีก
เดี๋ยวผมรีบกลับไปเดี๋ยวนี้เลยครับ
หรือว่าเมียแกไม่พอใจอีกแล้ว
ใช่ครับป้า แค่ทำเรื่องออกจากโรงพยาบาลเนี่ยก็ลีลาอยู่ได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจัดการให้ละ
หลานสะใภ้คนนี้อารมณ์ร้อนไม่พอ สั่งสอนลูกก็ไม่ได้เรื่อง สอนให้น้ำตาลนิสัยเสียหมดแล้ว แค่เป็นไข้ จะนอนโรงพยาบาลทำไมก็ไม่รู้
ใช่ครับป้า ตั๊กชอบเอาแต่ใจตลอดเลยอะ ป้า ป้า ป้าเขาต้องโกรธแน่เลยอะ
เราหย่ากันเถอะ
ฮะ นี่เป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ ป้าเขาแค่สอนนิดๆหน่อยๆเอง ต้องโกรธขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าคนอื่นว่าเนี่ย ฉันก็ไม่สนใจหรอก แต่ว่าคุณเป็นสามีฉัน คุณไม่เคยคิดจะปกป้องฉันกับลูกเลยด้วยซ้ำ แล้วก็ยังไปเข้าข้างพวกเขา เพื่อมาต่อว่าฉันอีกด้วย มาแล้วค่ะ
โอ้โหตั๊กนี่เป็นแม่คนนี่ยังห่วงสวยเหรอ ดูสิทำเล็บยาวเชียร์จะทำงานบ้านได้ยังไงอะ
เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าอย่าไว้เล็บอย่าทำเล็บอ่ะ เป็นไงล่ะเปลืองตังค์แถมลำบากอีกอ่ะ
เดี๋ยวฉันไปเอาซุปมาให้นะคะ
นี่น้ำตาล ทำไมเลือกตักแต่เนื้อ ไม่ตักหัวหอมไปด้วย เออ
หนูแพ้หัวหอมค่ะคุณลุง
เฮ้ย ลุงอยู่มาห้าสิบกว่าปีแล้ว ไม่เห็นมีใครเขาแพ้หัวหอมสักคน มีแต่พวกอ่อนแอชอบเลือกกินต่างหากนี่ ถ้าหนูแพ้แล้วก็กินเข้าไปเยอะๆ เดี๋ยวก็ชนะเองอ่ะ เดี๋ยวมันก็หายแพ้
ไฟ สอนลูกแบบนี้ไม่ดีนะ ให้เมียแกเก็บเงินเนี่ยก็ยังพอทน แต่สอนให้ลูกไม่เคารพผู้ใหญ่เนี่ย มันดูไม่ดีนะ
แต่ป้าครับ ผมว่าเดี๋ยว
แค่ไม่กี่คำเอง รีบกินเข้าไปเถอะ น้ำตาล อย่าทำให้คนอื่นเห็นดิ ว่าเป็นเด็กอ่อนแอ กินเข้าไป อืม
เห็นไหม ก็กินได้ไม่เห็นเป็นไรเลยชอบโกหก
พ่อ หนูคัน
น้ำตาล เฮ้ย ใครให้น้ำตาลกินหัวหอมคะเนี่ย ไฟ นี่คุณไม่รู้เหรอว่าลูกแพ้หัวหอมอะ
ก็แค่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอเอง กินเข้าไปอีกสักสองสามครั้งเดี๋ยวก็หายแพ้เองอะ
น้ำตาลไปลูก เดี๋ยวแม่พาไปทายา
ป้าครับลุงครับ กินเยอะๆนะครับ อย่าไปสนใจเลยครับสองแม่ลูกก็แค่เรื่องเยอะครับ ปล่อยไปเถอะ
อาหารบ้านแกก็อร่อยดีนะ เอาเฮ้ยเอาตังค์มาไหนวะเนี่ย นี่น้ำตาลเอากระเป๋าตังค์มาคืนลุงเลยนะ เอามา
หนูไม่ได้เอาไปค่ะ
คุณลุงไปทำหล่นที่ไหนหรือเปล่าคะ
ทำหล่นอ่ะ อ๋อนี่คงจะแค้นลุงที่ให้กินหอมเมื่อกี้เนี่ย เลยต้องแก้แค้นลุงด้วยการขโมยกระเป๋าสตางค์เนี่ยเอามา
หนูไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
ยังจะโกหกอีก เอาไปซ่อนที่ไหนรีบเอามาคืนลุงสิ
พ่อหนูไม่ได้เอาไป
นี่น้ำตาล เป็นเด็กเป็นเล็กหัดโกหกเหรอฮะ รีบขอโทษลุงเลย
ไฟ นี่ลุงพูดอะไรเนี่ย คุณก็เชื่อไปซะหมดทุกอย่าง แต่กลับไม่เชื่อใจลูกตัวเองเนี่ยนะ
เป็นเพราะคุณนั่นแหละ สอนลูกอ่ะ ลูกเลยมีนิสัยเสียแบบเนี้ย รีบขอโทษลุงเลย ไป
ลุงหนูขอโทษ
เอา อยู่นี่เองเออเจอละเจอละ เออ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง อ่ะลุงให้ลูกอมเม็ดหนึ่ง เงียบด้วยเงียบ
คุณลุงคะ
ร้องนะ
น้ำตาร้องไห้ขนาดนี้เนี่ย คุณลุงคิดจะใช้ลูกอมแค่อันเดียวเพื่อมาเอาใจเด็กอย่างนั้นเหรอคะ คุณลุงเป็นคนผิด งั้นคุณลุงก็ขอโทษลูกสาวหนูเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นี่ตั๊กอย่าทำตัวแบบนี้กับผู้ใหญ่นะ จะให้ลุงขอโทษเด็กงั้นเหรอ คิดได้ไงอะเด็กมันไม่จำหรอก นอนคืนนึงตื่นมาเดี๋ยวก็ลืมละ ลุงครับ ขอโทษด้วยนะครับ ไปเถอะครับ เดี๋ยวผมไปส่ง
ใส่ ก้าวร้าวจริง
นี่ตั๊กลุงกับป้าเขาเป็นญาติของเรานะ ทุกคนก็แค่ล้อเล่นเอง คำพูดไม่กี่คำจะเก็บมาคิดทำไมอ่ะ อีกอย่างที่ผมทำแบบเนี้ยก็เพื่อให้คุณกับน้ำตาลอ่ะ สร้างความประทับใจให้กับญาติของผม ก็แค่นั้นเองอ่ะ
นี่พี่ไฟ พี่อย่าหาว่าผมสอนเลยนะ พี่อย่ามองคนอื่นดีกว่าคนในครอบครัวดิพี่ เพราะสุดท้ายในวันที่เราหมดตัวเนี่ย ก็มีแต่ครอบครัวเท่านั้นแหละที่อยู่กับเราอะ แล้วเรื่องที่ลุงกับป้าดูถูกพี่ตั๊กกับหลานเนี่ย มันไม่ใช่การสอนหรอกนะพี่ ยังไงมันก็คือคำดูถูกอยู่ดีอะ
นี่ เราให้น้ำตาลกินหัวหอมจนแพ้อะเจ้าไฟมันจะโกรธหรือเปล่า
เธอดูสภาพมันดิ ปกป้องเมียกับลูกยังไม่ได้เลย แล้วปัญญาที่ไหนมาโกรธพวกเรา
เออลุงครับ วันนี้มีคนเข้าออกตั้งเยอะตั้งแยะทำไมลุงถึงคิดว่าน้ำตาลเป็นคนเอากระเป๋าไปล่ะครับ
แล้ววันนี้มีใคร ก็มีแต่ครอบครัวแกกับครอบครัวน้องชายแก ไอ้สองคนเนี่ยมันเหลือกินเหลือใช้แล้วมันคงไม่เห็นแก่เงินในกระเป๋าฉันหรอกเว้ยไม่เหมือนกับแก ปีหนึ่งหาได้เท่าไหร่ พอกินหรือเปล่าฉันก็เลยนึกว่าลูกสาวแกจะเป็นเหมือนแกดีวะ
พี่ไฟ ถ้าสามีไร้ความสามารถครอบครัวก็จะเป็นทุกข์เพราะสามีคือหัวหน้าของครอบครัว คนอื่นกล้าต่อว่าภรรยากับลูกของพี่ต่อหน้าพี่ก็เหมือนกับเขาว่าพี่ด้วยนะ แต่นี่พี่กลับไม่ปกป้องแถมยังเข้าข้างคนอื่นอีก พี่ไฟ ถึงคนอื่นจะดีแค่ไหนแต่เขาก็ไม่ห่วงใยเราเท่ากับคนในครอบครัวหรอกนะ
พี่เข้าใจแล้ว เมียจ๋า ผมผิดไปแล้วอ่ะผมขอโทษนะ
ฉันว่าคุณเนี่ยกลับไปคิดทบทวนตัวเองให้ดีๆก่อนดีกว่า ฉันจะพาน้ำตาลน่ะ กลับไปอยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ของฉันสักพักนึง ไปกันเถอะลูกไป
พี่ตั๊กเดี๋ยวพวกเราไปส่งค่ะ
เหลือแค่ข้างเดียวเนี่ยยังจะเป็นผู้หญิงอีกปะเนี่ย
คุณหมอคะหมอสามารถตัดหน้าอกแม่สามีมาใส่ฉันได้ไหมคะ
นี่เธอพูดบ้าอะไรเนี่ย
ว่าทำไมอ่ะ
นี่เธอเป็นมะเร็งเต้านมก็ต้องผ่าออกสิจะมาโทษคนอื่นทำไม
ส่วนมากเคสที่หมอเห็นเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมาจากแม่สามีแล้วก็สามีนะครับเลยทำให้อารมณ์เสียจึงเป็นมะเร็งเต้านม
คุณหมอพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะฉันแก่จนอายุปูนนี้แล้วยังไม่เคยได้ยินเลยนะว่าถ้าโกรธแล้วจะทำให้ป่วยอ่ะ
ใช่ สุขภาพไม่ดีแล้วมาเกี่ยวอะไรกับพวกเรา
พอได้แล้วครับทุกคน
แม่คะไข่มุกเพิ่งจะผ่าตัดเสร็จอะหนูว่าให้ไข่มุกพักผ่อนเถอะนะคะ
ใช่ครับแม่งั้นช่วงนี้แม่ไม่อยู่บ้านผมก่อนก็ได้นะครับ ที่รัก ผมไม่รู้มาก่อนเลยอะว่าถ้าผู้หญิงโกรธเนี่ยจะมีผลกระทบร้ายแรงขนาดเนี้ย
ว้ายตายแล้วทำไมบัตรสีมาถลองแบบนี้ล่ะนี่ลุกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานของไฟเขา
โหแม่ไม่เป็นไรหรอกครับ แม่รู้ไหมตอนที่แม่มองไม่เห็นอะ พวกเราทำมากกว่านี้อีก
ฉันไม่อายฟ้าไอ้เดี๋ยวฉันทนดูไม่ได้แล้วเว้ย
แม่คะ คุณ นี่คุณทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
ทำไมให้ลูกชายฉันซักกางเกงในให้ฮะรู้ไหมเป็นของต่ำของสกปรกถ้าผู้ชายจับเนี่ยมันจะโชคร้าย
เออคือหนู
แม่ครับทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะครับ นี่ผมไม่ได้แค่ซักกางเกงในให้ตาอย่างเดียวนะ ผมยังถอดกางเกงในให้เธออีกด้วยอะ ถอดได้ก็ต้องซักได้สิครับนี่ถ้าผมไม่ถอดกางเกงในให้เธออะจะมีหลานน่ารักน่ารักแบบนี้ให้แม่ได้ไงล่ะ
ไฟ เนี่ย หัวเราะอะไร มีลูกสาวมีความสุขมากนักหรือไงฮะ ครั้งต่อไปนะต้องมีหลานชายให้ฉันลูกผู้หญิงเนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอก
เอ้า มีลูกผู้หญิงไม่มีประโยชน์เหรอครับแล้วแม่เกิดมาทำไมล่ะครับ
ไอ้นี่ ฉันเลี้ยงแกจนโตมาขนาดนี้แกไม่รักฉันเลยลูกไม่รักดีเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอม
แม่ครับเบาๆเลยสิครับลูกผมหลับอยู่นะ ถ้าแม่อยากร้องอ่ะเชิญไปร้องข้างนอกนะครับ
คุณคุณพูดกับแม่แบบนี้เนี่ยมันดูไม่ดีเลยนะ
ก็ตั้งแต่แม่มาที่บ้านเราอ่ะแม่ก็จ้องคุณตลอดเลย ผมจะไม่ยอมให้ใครก็ตามมาทำให้คุณโกรธแน่นอน
เออแต่ว่า
ไม่ว่าจะถูกหรือจะผิดอะในสายตาผมยังไงคุณก็ถูกเสมอ จะไม่มีใครมาด่าคุณได้ แม้แต่แม่ผมก็เถอะ
ค่อยๆนะ เป็นไงบ้างฟื้นตัวดีไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกค่ะพี่สะใภ้ ฉันดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ
พี่ไฟผมได้ยินมาว่าพี่เพิ่งเลื่อนตำแหน่งแล้วผมก็มีเหล้าดีๆด้วยงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปฉลองกันดีกว่า
ใช่แล้วเราก็จะฉลองที่ไข่มุกเนี่ยออกจากโรงพยาบาลด้วยฉันจองร้านอาหารไว้แล้วเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันนะ
ได้เลยครับที่รัก
ทำไมต้องออกไปข้างนอกด้วยทำกินเองที่บ้านก็ได้
อากาศร้อนขนาดนี้ไม่ต้องเหนื่อยเข้าครัวหรอกแม่ออกไปกินข้างนอกดีกว่า
ลูกชายฉันเนี่ยนะตั้งแต่แต่งงานไปเนี่ยไม่เคยเชื่อฟังฉันเลยสักคนเดียว พูดนิดพูดหน่อยก็ไม่ได้
แม่อย่าอารมณ์เสียสิคะกินนมใครเนี่ยก็ต้องฟังคนนั้นแหละงั้นถ้าแม่ไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันก่อนนะคะไป
พวกแก
อย่าดื่มกันเยอะล่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยไปตามอาหารให้ก่อน
ได้ครับ
พี่ไฟ พี่สะใภ้ก็ดูเป็นคนมีการศึกษานะทำไมพูดจาแบบนั้นกับแม่เราอ่ะ พี่ไม่โกรธเหรอ
พี่จะโกรธไปทำไมอะเรื่องทั้งหมดเนี้ยพี่เป็นคนสอนเอง
ฮะ แต่นั่นแม่เรานะพี่ ทำไมพี่สอนลูกสะใภ้ให้ทำแบบนั้นกับแม่ผัว
แล้วทำไมเหรอ ภรรยาต้องการผู้สนับสนุน ไม่ใช่ผู้พิพากษา ภรรยาที่ไม่มีผู้สนับสนุนนะ เลยต้องอยู่ในโอวาท คนที่ขาดความมั่นใจข้างๆแกก็มีให้เห็นนี่
นี่โอโซน แกจำสะใภ้ข้างบ้านได้เปล่าอุ้ยนี่แม่ผัวเขานะได้ลูกสะใภ้ดีดีพอย้ายเข้ามาอยู่นะซื้อทองให้แม่ผัวตั้งสองบาทแน่
โอ้จริงเหรอคะแม่
จริงสิ เฮ้ย แต่ไม่รู้ว่าแม่จะมีวาสนาได้ลูกสะใภ้ดีๆแบบนี้หรือเปล่าโอ้ยคงไม่ได้ใส่ทองสองบาทหรอกมั้งเฮ้ย
นี่คุณ แม่คุณเขาเป็นอะไรอ่ะ ก็ใช่สิ บ้านนั้นได้ค่าสินสอดตั้งล้านห้า ส่วนฉันได้แค่สองแสนเอง แล้วฉันก็ซื้อของให้แม่คุณเยอะแยะด้วยอ่ะทำไมแม่คุณพูดแบบนี้
โอ้ยแม่ผมก็พูดไปเรื่อยนั่นแหละแล้วคุณพูดอะไรน่ารำคาญจริงเลยแล้วคุณจะโมโหทำไมเนี่ยไร้สาระจริงเลยหลีกไป
โอ้ยนานๆไปเดินคลองถมทีอุ้ยเดินจนขาลากแล้วเนี่ยอุ้ยปวดขาจังเลยเฮ้ยแน่ไข่มุกเอาน้ำมาแช่เท้าให้ฉันหน่อยแซ่เร็วๆ
อ้าว มองผมทำไมอ่ะเรื่องแค่นี้ก็ไปทำเองสิ
ว้ายนี่ทำไมน้ำมันร้อนแบบนี้เธอทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
แต่ มันก็ไม่ร้อนนะคะแม่ หนูว่าแบบนี้กำลังดีเลยค่ะ
ฉันบอกว่าร้อนก็ร้อนอุ้ยทำไมโอโซลูกชายฉันต้องมาแต่งงานกับผู้หญิงโง่แบบเธอด้วย
โอ้ยไข่มุก แค่แช่เท้าให้แม่ยังทำให้แม่โกรธอีกเหรอ ไม่ได้เรื่องเลย
จริงๆไม่ควรให้ผู้หญิงโกรธนะ แล้วนอกจากเนี้ย แม่ของเราอ่ะมักจะรังแกลูกสะใภ้อยู่เสมอเลย แถมแกยังให้แม่ทำตามอำเภอใจ ไม่ปกป้องเมีย สุดท้ายเมียแกก็ป่วยไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะแม่ผัวก็คนเดียวกันแต่ทำไมพี่สะใภ้ถึงสุขภาพแข็งแรงแบบเนี้ย
ถึงจะแม่สามีคนเดียวกัน แต่สามีก็ไม่ใช่คนเดียวกันนี่ การเผชิญความขัดแย้งระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้เนี่ย ต้องมีสามีคอยช่วยเหลือนะ
การที่แม่ผัวมีทัศนคติต่อลูกสะใภ้อ่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ที่สามีเลยนะ แกต้องเข้าใจว่าภรรยาแต่งงานแล้วต้องมีความสุข ไม่ได้มาเป็นแม่บ้าน แล้วก็ไม่ได้มารองรับอารมณ์แกกับแม่ผัวด้วย